เนื่องจากว่ามีคนบอกว่ากุ๊กพูดไม่ชัดใช่ไหมคะ ได้กุ๊กจะมาพูดประโยคพวกเนี้ยให้ชัดแบบกริบเลย ยายมีขายหอย ยายมอยขายหมี วันดีคืนดีหอยยายมีไปกัดหมียายมอย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องกรุ๊ปกรุ๊ป วันนี้นะคะกุ๊บจะมาทำคลิปพูดประโยคลิ้นพันกัน ทุกคนคงจะเคยได้ยินใช่ไหมคะไอ้ที่มันจะพูดแบบยากๆหน่อย แบบยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อยอะไรเงี้ยทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึกอะไรประมาณนี้มันจะเป็นคำที่พูดแล้วแบบลิ้นพันกันพูดผิดพูดถูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนื่องจากว่ามีคนบอกว่ากุ๊กพูดไม่ชัดใช่ไหมคะได้กุ๊กจะมาพูดประโยคพวกนี้ให้ชัดแบบกริบเลยก็วันนี้นะคะเราก็คัดประโยคนะคะเป็นประโยคที่พูดยากมากยากกว่าที่ทุกคนเคยได้ยินแน่นอนนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ โอเคเราจะมาเริ่มกันที่ประโยคแรกเลยนะคะยักษ์รักลิงลิงรักยักษ์ลิงน่ารักยักษ์รักลิง <laughs> อีหยังวะยักษ์รักลิงลิงรักยักษ์ลิงน่ารักยักษ์รักลิงยักษ์รักลิงยิงยักษ์รัก ลิงน่ารักรักยักษ์โอ้ย อ่ะต่อไปนะคะเอายังอยู่ที่ลิงนะคะลิงใหญ่ยกลำไยเล็ก ลิงเล็กยกลำไยใหญ่ ทุกคนกูอยากให้ทุกคนลองพูดตามนะคะลิงใหญ่ยก ยำลำไยเล็กลิงเล็กยกลำไยใหญ่ยิงยิง ลิงใหญ่ยกลำไย ลิงใหญ่ยกลำไยเล็กลิงเออไม่ได้ไม่ได้ต่อไปนะคะหมึกหกลดมุ้งมุ้งเลอะหมึกหมด หมึกหกลดมุ้งมุ้งเลอะหมึกหมดหมึกหกลดมุ้ง มุ้งเลอะหมึกหมดหมึกหกลดมุ้งมึงเลอะหมึกหมด เหนื่อยคำนี้ถือว่าแบบพอพอได้อยู่นะแต่ก็ไม่ได้อยู่ดีอะต่อไปนะคะคำนี้เคยได้ยินมาบ้างเนาะเช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดผักฝักฟักผัด เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาด ไม่ได้สักคำเลยอะ รู้สึกเหมือนจะขาดใจอะทุกคนรู้สึกเหมือนจะขาดใจเลยอะตอนเนี้ยมันพูดยากมากอะ โอเคเอาคำต่อไปอันนี้ยาวอะยายมีขายหอยยายมอยขายหมีวันดีคืนดียายวันดีคืนดีหอยยายมีไปกัดหมียายมอย เอ่อ ยายมีขายหอยยายมอยขายหมีวันดีคืนดี วันดีคืนดีหอยยายมีไปกัดหมียายมอย อันนี้เหมือนจะได้เลยอะยายมีขายหอยยายมอยขายหมีวันดีคืนดีหอยยายมีไปกัดหมียายมอย เอ้ยคำนี้ได้ ยายมีขายหอยยายมอยขายหมีวันดีคืนดีหมียายมอย หอยยายมีไปกัดหมียายมอย <laughs> อะไรกัดอะไรวะ หอยยายมีไปกัดหมียายมอย โอเคคำนี้ก็เหมือนจะได้นะคะทุกคน โอเคต่อไปสำลีขายหวยสำรวยขายสีสำลีเล่นหวยสำรวยเล่นสีสำลีขายหวยสำรวยขายสี สำลีเล่นหวยสำรวยเล่นสีสำลีขายหวยสำรวยขายสีสำลีเล่นหวยสำรวยเล่นสีคำนี้ก็ก็ก็ได้นะคะแต่สระอีนี่ค่อนข้างน่ากลัวนะคะต้องไม่ออกเสียงผิดอ่ะ รถยนต์ล้อยางรถรางล้อเหล็กอันนี้สั้นๆรถยนต์ย <laughs> รถยนต์ล้อรางรถยางล้อเหล็กรถยนต์ล้อรางรถรถยางล้อเหล็กเอ้ยไม่ใช่รถรางรถยนต์ล้อรางรถรางล้อเหล็กรถยนต์ล้อยางรถรางล้อเหล็กรถยนต์ล้อล้อละว้าย ไม่ได้เขาไม่ง่ายยังไม่ได้เลยอ่ะอันนี้ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝี ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ คุณ เอาไปนะเอาไปยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝียานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝีเอ้ยได้เออได้อยู่อันนี้นะคะเป็น อันสุดท้ายแล้วอันนี้เขาบอกว่าแบบยากที่สุดนะคะกุ๊บจะลองอ่านดูกวางขาวเข้ากลางเขาคว้าขวานขว้างกวางขาวเดี๋ยวนะควางขาวเข้ากลางเขาคว้าขวานขว้างควางขาวขว้างควางขาวกวางนะคะที่มันมีเขากวางขาวเข้ากลางเขาคว้าขวานกว้างกวางขาวกวางมันไม่ใช่ควางอ่ะมันเป็นกวางกวางขาวเข้ากลางเขาคว้าขวานขว้างกวางขาว เหนื่อยบอกเลยนะคะอย่าหาทำเพราะว่าโอ๊ยมันรู้สึกแบบหายใจหายใจติดขัดยังไงก็ไม่รู้ว่าคือเป็นคำที่ยากมากนะคะก็ถ้าแบบว่าเล่นเกมแบบว่าเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยน่าจะสนุกดีนะคะก็ที่ใครนะคะบอกว่ากรุ๊ปเนี่ยพูดไม่ชัดใช่ค่ะพูดไม่ชัดเลยตอนแรกนะคะทำคลิปนี้มาเพื่อที่จะมาบอกว่าความจริงเนี่ยกรุ๊ปก็เป็นคนที่พูดชัดนะคะก็เลยเอาประโยคพวกนี้มาลองพูดดูว่าแบบตัวเองอาจจะพูดได้ไหมสรุปแล้วก็คืออย่างที่ทุกคนเห็นนะคะว่าพูดแทบจะไม่ได้เลย <laughs> ก็คิดว่าถ้าเอาไปเล่นกับเพื่อนน่าจะสนุกดีนะคะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะเอาเกมสนุกๆมาแชร์ให้ทุกคนได้ดู ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กรุ๊ปด้วยนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนละบ๊ายบาย